สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake TTE Sport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับ วันนี้ครับเรามีของ Limited Edition นะฮะตามที่ทาง Thermaltake เขาได้บอกไว้ ตัวนี้เป็นเคสจากทาง Thermaltake นะครับมาในรุ่นของตระกูล Core Series แน่นอนว่า Core Series เนี่ยมีทั้ง Core X กับ Core V ตัวนี้ครับมาในซีรีส์ของ Core X นะ Core X เป็นรุ่นน้องของ Core X71 นะครับที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับตัวนี้คือ Core X31 Limited Edition ก็ในส่วนของ Limited Edition นะครับที่เขาบอกไว้นั่นก็คือตัวพัดลมนะครับพัดลมเนี่ยเขาจะทำเขาเรียกว่าเอาตัว Riing RGB อ่ะกล่องที่เป็นแบบ 3 เซตน่ะเขาจะเอามาใส่ในตัวนี้เลยนะครับก็คือแถมมาให้เป็นชุด bundle ของเขาเลย ก็คือจะมีส่วนของด้านหลังพัดลมเป่าออกด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าอีก 2 ตัวเป็นขนาด 120มิลลิเมตรนะครับแน่นอนว่า หรือก่อน มันเป็น Limited Edition มันก็ต้องแถมเป็นตัวนี้มาให้ด้วยนะครับเป็นตัวกล่องปรับไฟนั่นเอง ซึ่งตัวรีวิวของพัดลม Riing เนี่ย RGB นะ RGB แบบกล่องเนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูกันได้นั่นเอง ทีนี้เราเก็บก่อน bundle เดี๋ยวมาให้ดูอีกทีนึง มาดูตัวเคสครับ ตัวเคสมาในขนาด Mid Tower แต่ถ้ารุ่นพี่ของเขาจะเป็น Full Tower ตัวนี้เหมือน Core X71 เป๊ะๆต่างอยู่ 2 ส่วนก็คือส่วนด้านล่างที่ไม่มีชั้นด้านล่าง และมันจะมีไฮไลท์อยู่ข้างในก็คือเป็นฝาครอบส่วนของ power supply นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะฮะ ก็ต้องสลับไปสลับมานะครับ งงๆกันนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเคสค่อนข้างจะใหญ่ ด้านหน้าครับผม มันจะเป็นช่องแบบตะแกรงนะ ตะแกรงทั้งหมดเลย พร้อมกับการระบายความร้อนได้ทั้งส่วน จะมีช่องการใช้งานได้เบ 5.25 2 ช่องด้วยกัน อันนี้มาเหมือนรุ่นพี่เขาเลย Core X71 ด้านล่างก็จะมีส่วนของโลโก้ Thermaltake อยู่ ด้านหน้าสามารถเปิดได้ครับ แป๊บหนึ่ง อันน่ะไม่กล้าดึง ออกสิลูก เออ ออกมาแล้ว ด้านหน้าครับก็จะมีแผ่นกรองฝุ่นมาให้นะฮะส่วนนี้อยู่ ซึ่งเหมือนเป๊ะเลยกับ Core X71 ด้านหน้าครับ ตรงนี้พัดลม 2 ตัวที่บอกไว้นะครับ เขาให้มาด้วยพัดลม Riing นะครับ Riing RGB ขนาด 12มิลลิเมตรเอ้ย 12เซนติเมตร120มิลลิเมตรนะฮะ หรือว่าเพื่อนๆจะเปลี่ยนถอดออกใช้งานพัดลมขนาด 140มิลลิเมตรก็ได้ 2 ตัวเหมือนกันนะครับเหมือนกันเหมือนกัน ส่วนด้านบนครับไดเบขนาด 5.25 ก็สามารถถอดออกมาได้ถ้าไม่ได้ใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะๆ มาดูส่วนของด้านบนนะครับ ส่วนของด้านบนครับผมเหมือนเดิมจะมาเป็นแผ่นกรองฝุ่นที่เป็นแม่เหล็กปุ๊บนี่ติดให้ดู นี่ ซึ่ง เหมือนเดิมหลายรุ่นแล้วเราก็ถอดออกไป ส่วนของด้านบนนะครับสามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมได้ขนาด 120มิลลิเมตร3ตัว 140มิลลิเมตร3ตัว และ 200มิลลิเมตร2ตัวเนาะ ย้อนกลับไปด้านหน้าอีกนิดนึงครับ ด้านหน้าเนี่ยสามารถติดตั้งพัดลมขนาด 120มิลลิเมตรได้ด้วยนะ 1 ตัว ก็คือพัดลมขนาดใหญ่ที่เป็นกลมๆอะเนาะ ต่อมาครับช่องการใช้งานด้านหน้าครับ ตรงกลางครับจะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะฮะ ก็ เหมือนเดิมนะตัวการใช้งาน แล้วก็มีช่องการใช้งานไมโครโฟน แล้วก็หูฟัง ปุ่มรีเซ็ต แล้วก็ช่อง USB 3.0 แล้วก็ 2.0 อย่างละ 2 ช่อง เช่นเคย ทีนี้ครับมาดูส่วนของอุ้ยอุ้ยอุ้ยด้านล่างกันนิดนึง มันดูใหญ่และหนักเทอะทะ ด้านล่างครับ ตัวฐานเนี่ย จะมีการยกสูงขึ้นมานิดหน่อยนะ ตรงนี้เขาจะทำมาเหมือนรุ่นพี่เขาแหละเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าจะต่างจากพวกที่เป็น cube case ที่เคยทำมานะครับ ตัวคอไอ้เก้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นบ้องๆใหญ่ๆเลย แต่อันนี้เขาทำมาเพื่อ มันให้มันเข้ากับเคสเนาะเป็นกลมๆ ด้านล่างก็มีแผ่นกรองฝุ่น สามารถดึงออกได้เหมือนกันนะครับ ติดตั้งพัดลมได้ด้วยนะ เขาจะมีช่องติดตั้งมาให้ ทีนี้เราไปแบบรวดเร็วมาดูด้านหลังกันครับ ส่วนของด้านหลังครับ พัดลมเป่าออกขนาด 120มิลลิเมตรแถมมาให้เป็นพัดลม Riing RGB ต่อมาครับ ตัว PCI slot นะครับเขาให้มา 8 ช่อง พร้อมกับช่องนี่ Back I/O Panel ก็เหมือนเดิมเป็นแบบมาตรฐานข้างล่างก็ติดตั้ง power supply นั่นเอง มาดูด้านล่างเคส ฝาข้างทึบ นี่ ด้านหลังครับ บอกตามตรงว่ามองไม่เห็น เลื่อยข้างก่อน อีกฝั่งจะเป็นฝาข้างใสนะ โชว์ให้ดูก่อนเลยแล้วกัน ปึ๊บ นะ ฝาข้างใส มาดูส่วนของด้านหลังครับผม ด้านหลังฝั่งนี้ครับ จะเป็นแถบการใช้งานที่ เก็บสายแล้วกัน ต้องบอกว่าเก็บสายแล้วก็มีช่องการใช้งานที่เราสามารถเอาเบ 3.5 เนี่ย ไปขึงล็อกได้นะครับ จะมี 2 ฝั่ง จะมีฝั่งนี้ด้วยกับฝั่งนี้ นี่ ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ มันอยู่ด้านหลัง แต่ลักษณะการล็อกของ Thermaltake เนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ สามารถดึงเบไปติดตั้งได้ ก็จะมีส่วนของช่องการติดตั้งพวก heatsink ต่างๆ โดยที่แบบเราไม่ต้องมารื้อเมนบอร์ดออกนะฮะต่างๆ ด้านล่างก็ ช่องเก็บสายเยอะแยะเลย ทีนี้มาดูส่วนของฝั่งการใช้งานกันนะครับ ฝั่งการใช้งาน จะมีช่องไดเบขนาด 3.5 มาให้นะครับ 3 ช่อง นี่ผมดึงออกมาแล้ว ใส่กลับเข้าไป สามารถใช้งานได้ 3 ช่อง และเราเนี่ยสามารถจะรื้อมันออกมาได้ด้วยนะ เวลาเราไม่ได้ใช้งานอย่างเงี้ย อย่างที่บอกคือเราไม่ได้ใช้งานมันใช่ไหม เราก็รื้อเบมันออก สมมุติเรามีฮาร์ดดิสก์อยู่ 2 ลูก เราก็มาติดตั้งข้างหลังทั้งหมด 2 ลูกเลยนะครับ ต่อมาส่วนตรงนี้ เขาจะเป็นที่ปิด power supply เนาะ เรียกได้ว่ามันเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ ฮิต <laughs> หลายคนก็ชอบทำนะ เป็นกล่องแบบเป็นกล่องปิด power supply ไปเลย แล้วด้านบนเนี่ยเขาจะมีช่องการใส่ฐาน SSD มาให้ด้วย 2 ช่องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้สามารถรื้อได้นะ เพราะว่าถ้าใครไม่รื้อเนี่ยก็ไม่สามารถติดตั้ง power supply ได้ง่ายๆนะครับ เพราะไม่รู้จะยัดเข้าตรงไหน เวลาเราติดตั้ง power supply เราก็ต้องรื้อออกนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เหมือนเดิมครับ เราจะมาประกอบเครื่องให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เหมือนเดิมครับ เราก็จะประกอบแล้วก็รื้อทุกส่วน ซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ เอาล่ะ รายละเอียดก็ประมาณนี้ไปแบบรวดเร็ว ซึ่งเดี๋ยวเรามาประกอบให้ดูกันแบบหน้าตาจริงๆ พร้อมกับทดสอบการใช้งานพัดลม RGB ซึ่งทุกคนอาจจะรู้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะมาเปิดให้ดูว่าหน้าตามันเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกัน โดย System เหมือนเดิมครับ เมื่อกี้วิ่งไปหามา ต้องบอกก่อนว่าเราอาจจะไม่ได้เซตแบบเต็มระบบที่สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะ แต่เราจะเซตให้ดูว่าเวลาวาง power supply เป็นยังไง วางเป็นบอร์ดเป็นยังไง แล้วก็ติดตั้ง cooler เนี่ยเป็นยังไง ซึ่งส่วนของด้านบนเนี่ยที่เขาชูโรงไว้ว่าติดตั้งพัดลมขนาด 120มิลลิเมตรได้ 3 ตัว เราก็เลยเอาตัวชุดหม้อน้ำ3ตอนมาติดเลยนะฮะ เราจะมาดูความอลังการของเขา แล้วก็ power เราเลือกใช้ตัว Trox Power Tox Power จาก Thermaltake เป็นซีรีส์ที่เก่าแก่มานานมากนะครับ ตัวนี้เป็นตัว DPSG Series นะครับ RGB 1250 วัตต์ สวยมาก เป็นไฟ RGB อยู่ข้างในนะ โอ้หนัก โอ้ยโอ้ยเบาเบาเบาซึ่งตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมี review ให้ดูนะครับ เป็น preview แล้วกันนะครับ เปิดเครื่องให้ดูแล้วพร้อมกับปรับไฟนะครับ ให้ดูอีกทีนึงนะฮะ เมนบอร์ดครับใช้ Gigabyte H97 นะครับ Gigabyte Gaming 3 G เอาใหม่ Gigabyte H97 Gaming 3 นะครับ ก็เป็นบอร์ดที่เอาไว้spare ในการใช้งาน ซึ่งเดี๋ยวเราก็มาจับยัดอาจจะไม่ได้ full 100%นะ แต่ว่าพยายามจะเดินสายอะไรต่างๆ ให้เหมือนกับประกอบจริงนะครับ ให้ดูเป็น guideline กันเวลาแบบเพื่อนๆ ซื้อเคสตัวนี้มาอยากรู้ว่าเฮ้ยหน้าตาเป็นยังไงเวลาประกอบแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ประกอบกัน เรียบร้อยครับผมประกอบเข้ามาแล้วนะฮะก็ตอนนี้ก็ไหลเป็นไฟ RGB อยู่ ก็มีข้างหน้า 2 ตัวนะครับ แล้วก็มีข้างหลัง 1 ตัว นี่ครับเราให้ดูในส่วนของด้านบนที่ติดตั้งชุดน้ำนะครับ อันนี้เป็นชุดปิดนะ ระบบปิด All in one ซึ่งเราใช้หม้อน้ำแบบ 3 ตอน ก็ประกอบได้ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้ว รู้สึกว่าใช้ 3 ตอนแล้วมันสวยนะ เสียดายที่พัดลมถ้าเป็นลิงเหมือนกันนี่น่าจะสวย นะครับ ก็เป็น 3 ตอนหมดเลยนะฮะ ติดมาได้ถึงข้างหน้าเคส แล้วด้านล่างก็เป็น power supply นะครับ ก็ ซ่อนได้หมดเลย นะ ลอดสายไม่ลำบากนะ ไม่ลำบากอย่างที่คิดลอดง่าย รู้สึกว่าปัญหาที่เจอเนี่ยยังไม่ค่อยเจออะไรมาก นะครับ เพราะว่าการลอดสายไฟต่างๆ มันก็ยังมาในรูปแบบมาตรฐาน แต่ว่ามีในส่วนของกล่องนี้ปิดได้อยู่นะครับ เรื่องของการปรับไฟมันก็เป็นไฮไลท์ของมันนะครับ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับตัว Riing RGB นะครับที่เราเคยรีวิวไปแล้ว ซึ่งตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงว่ามันดังมาก เพราะว่า เปิดพัดลมรอบสุดหมดเลย เป็นการต่อตรงทุกอย่างนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตสาย 24 พิน ผมก็ต่อตรงไว้นะครับ คือไม่ได้เสียบลงบอร์ด ซึ่งตัวบอร์ดเนี่ยเราไม่ได้ใช้งานจริง เราใช้งานเฉพาะเปิดไฟ เปิดหม้อน้ำอะไรติดต่างต่างๆให้ดูนะ ก็ จิ้มสายตรงไว้ ก็พยายามจะต่อให้แป๊บเดียวอะนะ ทีนี้ครับการปรับรอบพัดลมนี่ผมก็วางไอ้ตัวนี้ไว้นี่ ไว้ตรงกลาง ไอ้ตัวปรับรอบนะครับ เหมือนเดิมครับไอ้การปรับโหมดเนี่ยมันก็เปลี่ยนสีไปได้เรื่อยๆนะ เนี่ย ถ้ากระพริบมันก็คือไล่แบบ RGB นะครับไหลไปเรื่อยๆ สีแดง สีน้ำเงิน สีขาว สีเขียว ปิดไฟ มันก็คือสีหลักของมันนะครับ พอกระพริบปุ๊บมันจะเป็น RGB ไหลไปเรื่อยๆ ถ้าเราชอบสีไหนก็กดตรงกลาง มันจะหยุด ไม่ชอบก็เปิดเพลย์ต่อไป นี่ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันขวาสุดมัน speed มันจะเป็นส่วนของ speed speed ก็คือหยุด ไม่ให้หยุด speed ก็คือปรับรอบให้สูง อันนี้คือจะเป็นรอบแรงมากนะฮะ สังเกตพัดลม รอบจะสูง แล้วก็มีเบาลง รอบมันจะช้าลงนะครับ อันนี้เราปรับรอบช้าไว้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ในส่วนของเคสตัวนี้ ซึ่ง มันน่าจะมีรุ่นธรรมดาด้วยนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่า ทาง Thermaltake เขาจะเอารุ่นไหนเข้ามานะครับ หรือว่าธรรมดาด้วยแล้วก็เป็น Limited ด้วย ซึ่ง Limited ก็อย่างที่บอกครับ มันเพิ่มในส่วนของพัดลม RGB เข้าไป หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ซื้อ CoreX 31 มาแล้วก็ไปซื้อในส่วนของชุดพัดลม Riing RGB 3 ตัวมาเพิ่ม มันก็เป็น Limited ได้นะ แต่ตัวนี้คือเขาจะให้มา ในตัวของ PC Case เลย โอเค ฝากไปด้วยครับกับ CoreX 31 จาก Thermaltake นะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามชมบทความนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ เจาะลึกทุกส่วนเลย เข้าไปชมได้ที่ www.completetv.com นะฮะ ตอนนี้ตาแห้งแล้ว พัดลมข้างหลังมันเป่าตาสังเกตดิ ฝาก Facebook Fanpage ด้วยครับ facebook.com/completeproduction นะครับ เข้าไปกดไลค์กันเยอะๆนะฮะ สำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงาน CompleteTV ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Well, you can keep on talking, talking. Your words, they don't mean nothing, nothing. The same old thing again and again. Well, I know one's fool. I guess you best start walking, walking. 'Cause this time I'm not joking, joking. I've heard all this again and again. Well, I know one's fool.